ทีเนี้ยปรากฏว่าพอเขาเอาเอ่อเหมือนกับตรวจสารน้ำอ่ะที่อยู่ในปอดของคนที่ติดโคโรนาไวรัสแบบรุนแรงอะค่ะ คือคนที่ติดไวรัสเนี่ยจะมีคนที่แบบเจ็บป่วยรุนแรงกับเจ็บป่วยไม่รุนแรงใช่ไหมคะทุกคน เขาก็เลยไปตรวจสอบดูว่าคนที่เจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยมีสารอะไรอยู่ในปอดบ้าง ใช้เทคนิคที่เรียกว่า bronchoalveolar lavage มันเหมือนกับเป็นเทคนิคที่อ้าปากเสร็จปุ๊บเอาท่อใส่ลงไป แล้วก็แยงท่อเข้าไปลึกมากค่ะทุกคน ไปจนถึงหลอดลมแบบไม่ใช่แค่ต้นๆนะ หลอดลมส่วนปลายอ่ะก็คือแทบจะแทบจะมันเข้าไปในปอดแล้วค่ะ ทีเนี้ยพอแหย่แหย่ไอ้ท่อนี้เข้าไปในปอดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ฉีดน้ำเข้าไป ฉีดน้ำเสร็จก็รีบดูดกลับขึ้นมา แล้วก็มาตรวจดูว่ามีสารอะไรอยู่บ้าง ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอในคนที่เจ็บป่วยอย่างรุนแรงเนี่ยเขาเจอสารที่เกี่ยวข้องกับ omega หก เยอะ สารที่เกี่ยวข้องกับ omega หก คือสารที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบใช่ไหมคะเขาก็เลยเรียกภาวะนี้ว่า eicosanoid storm เขาบอกเลยว่ามันเป็นพายุของ eicosanoid eicosanoid ที่เขากำลังพูดถึงตรงนี้เขาพูดถึงสารที่มาจากโอเมก้าอักเสบตัวนี้ค่ะ เอ๊ะงั้นแสดงว่าอาหารที่มี omega หก มากเกินไปเนี้ยมันกระตุ้นการอักเสบใช่ไหม เพราะว่าในปัจจุบันนะคะในร่างกายของเราเนี้ยในเซลล์ของเราเนี้ยค่ะมีสัดส่วนของ omega หก ที่เพิ่มการอักเสบอ่ะมากกว่า omega สาม ที่ลดการอักเสบ ถ้าเป็นสมัยในยุคหิน Paleolithic period เนี่ยเรามีสัดส่วนระหว่างตัวลดการอักเสบกับตัวเพิ่มการอักเสบเนี้ยคือหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะคือเรามีสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาในยุคปัจจุบันเนี้ยสัดส่วนมันก้าวกระโดดกลายเป็นว่าเรามีตัว omega หก ที่เพิ่มการอักเสบถึง ยี่สิบถึงห้าสิบต่อหนึ่งก็คือว่ามันขึ้นมา ยี่สิบถึงห้าสิบ เท่าค่ะจากยุคสมัยก่อนอะแล้วมันก็พอศึกษาเข้าไปดูว่า omega หกเนี่ยทำอะไรได้บ้างซึ่ง omega หกเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มแล้วก็กระตุ้นการอักเสบจริงๆจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าไอ้เจ้าโอเมก้าสองตัวที่เรากำลังจะพูดถึงเนี้ยเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการทั้งคู่คือร่างกายสร้างเองไม่ได้เธอจะต้องกินเข้ามาจากอาหารนะเพราะฉันจะต้องเอาเธอไปใช้ในกิจกรรมอย่างนั้นในกิจกรรมอย่างนี้ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มันมี omega หกมากเกินไปอะค่ะมันจะกลายเป็นว่ากิจกรรมในฝั่งของการอักเสบมันจะเพิ่มมากขึ้นมากเกินไปจนเสียสมดุลถ้าการอักเสบเพิ่มมากเกินไปทุกคนคิดภาพว่าการอักเสบเป็นเหมือนไฟเป็นไฟที่เอาไปเผาสิ่งต่างๆจนเสียหายอะค่ะซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าในปัจจุบันอะมองไปทางไหนอาหารเราเนี้ยก็อุดมไปด้วย omega หกที่เยอะมากเกินค่ะคือเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังมันมีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยคืออะไรก็ตามที่ใช้น้ำมันพืชในการทอด เพื่อนๆบอกโหแย่แล้วค่ะน้องญดา พี่กินแทบทุกวันเลยนะคะข้าวกระเพราหมูอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำมันพืชที่เอาไปทอดนั้นนะคะคือจะอุดมไปด้วย omega หกอ่าอันนี้อย่างที่หนึ่งนะ
แม้แต่อาหารที่มีส่วนผสมของน้ำมันพืช อย่างเช่น มาการีน หรือที่เรียกกันว่าเนยเทียม ก็อุดมไปด้วย omega หก เช่นกันค่ะ
อันต่อมาก็คือว่าเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงด้วยระบบอุตสาหกรรมเป็นสัตว์ที่เลี้ยงแบบที่เขาให้อาหารเป็นพวกธัญพืชนะคะเป็นกากถั่วเหลืองเป็นข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเยื่อของสัตว์อ่ะจะเต็มไปด้วย omega หกมากกว่าสัตว์ที่เลี้ยงแบบวิ่งตามทุ่งสัตว์ที่วิ่งตามทุ่งอ่ะเขาจะไปกินอาหารตามธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมสัดส่วน omega หกที่เพิ่มการอักเสบในตัวเขาอ่ะจะไม่เยอะแต่ในปัจจุบันอ่ะจะเยอะถ้าสมมติว่าเราเทียบไข่นะคะทุกคนเราเทียบไข่ที่มาจากการเลี้ยงจากแม่ไก่ที่วิ่งตามทุ่งอ่าเราจะได้สัดส่วน omega สองอันเนี้ยสามกับหกเนี้ยในอัตราส่วนที่
หนึ่งจุดสามต่อหนึ่ง
หมายความว่าสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยสวยมากแต่ถ้าสัดส่วนมันขยับมากไปกว่านั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการอักเสบที่มากกว่าเดิมแล้วใช่ไหมคะทีนี้ไข่จากแม่ไก่ที่เลี้ยงตามทุ่งเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ของ ยู เอส ดี เอ
ก็คือไข่ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกา
อัตราส่วนจะเพิ่มขึ้นไปเป็น สิบเก้าจุดเก้า ต่อหนึ่งคือมันเพิ่มขึ้นไปประมาณเกือบยี่สิบเท่าอ่ะทุกคนทีนี้ทั้งน้ำมันพืชแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เลี้ยงแบบระบบอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี้ยโหลด omega หกเข้ามาในตัวเป็นจำนวนมากทีนี้ omega หกเนี่ยกระตุ้นการอักเสบอย่างไรสมมตินะคะว่ามีไวรัสบุกเข้ามาอ่าเราจำลองสถานการณ์ว่าตอนนี้ยาดามีไวรัสโคโรนาบุกเข้ามาใช่ไหมคะทีนี้พอโคโรนาไวรัสมันบุกเข้ามาปุ๊บเนี่ยร่างกายของยาดาต้องตอบสนองเพื่อที่จะสู้กับโคโรนาไวรัสสิ่งที่ยาดาจะต้องเอาออกไปสู้เนี่ยคือยาดาจะต้องละลายเขาเรียกว่าละลายไหมนะเขาเรียกว่าเอาเสื้อผ้าที่สวมอยู่ที่เซลล์เนี่ยเปลี่ยนออกมาเป็นสารที่เอาไปสู้กับสิ่งแปลกปลอมคือพอเรากินอาหารที่มันมี omega หกเพิ่มการอักเสบกับอาหารที่มี omega สามลดการอักเสบเข้ามาเนี่ยค่ะร่างกายจะเอาเจ้าสองตัวนี้มาปักอยู่ในเซลล์คือเซลล์ของทุกคนน่ะจะมีเยื่อบางๆที่หุ้มอยู่ในเซลล์อ่ะสมมติอันนี้เป็นเซลล์ <laughs> อันนี้เป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ ทีนี้เซลล์เนี้ยค่ะมันจะมีเยื่อบางๆที่หุ้มอยู่ยาดาชอบเรียกว่าเสื้อผ้าที่เซลล์สวมอ่าแต่มันเรียกว่า cell membrane แต่ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเซลล์ของเราแต่ละเซลล์เนี่ยมันไม่ได้ยืนอ้าซ่าแล้วก็ออกมาเดินแก้ผ้านะคะทุกคนคือมันอะมีเสื้อผ้าสวมอยู่ทีนี้เสื้อผ้าที่มันสวมเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของอาหารที่เรากินถ้าเกิดเรากินโอเมก้าที่เพิ่มการอักเสบเยอะมันก็จะเอาไอโมเลกุลอันเนี้ยมาปักอยู่บริเวณเสื้อผ้าที่เซลล์สวมแต่ถ้าเรากิน omega สามเยอะมันก็จะเอา omega ที่ลดการอักเสบอันเนี้ยมาปักอยู่ดังนั้นเสื้อผ้าของแต่ละคนนะจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินทีนี้พอมีอะไรบางอย่างอะค่ะมากระตุ้นสมมติอันนี้เป็นภูมิต้านทานแล้วนะทีนี้ถ้าสมมติว่าไวรัสเนี่ยมันเข้ามากระตุ้นสิ่งแปลกปลอมมันเข้ามากระตุ้นนะคะไอเซลล์ภูมิต้านทานตัวเนี้ยจะละลายเสื้อผ้าของตัวเองออกมา ถ้าเกิดเซลล์ของใครอุดมไปด้วย omega หก ที่เต็มไปด้วยการอักเสบ มันจะระเบิดความอักเสบออกมา เพื่อเอาไปต่อสู้กับไวรัสอันนี้ เหมือนกับว่าทุกคนมีอาวุธสองอย่าง ถ้าเป็นอาวุธในลักษณะ omega หกเนี่ย คือมันจะทำลายเซลล์ในลักษณะที่รุนแรงกว่า เช่น พอเจอไวรัสปุ๊บ ทุกคนสามารถเลือกได้ที่จะเอาปืนไปยิง หรือเอาระเบิดไปเขวี้ยง ถ้าเกิดว่าทุกคนกินอะไรที่เป็น omega หก เยอะๆอะค่ะ มันเหมือนกับอาวุธของเราคือลูกระเบิด พอไวรัสมันบุกเข้ามาเอาระเบิดปาใส่เลยเปรี้ยง พอเอาระเบิดปาใส่ปุ๊บ มันไม่ใช่เสียหายแค่ไวรัส เซลล์บริเวณรอบๆข้างเสียหายไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น omega สามเนี่ยลักษณะมันเหมือนเป็นประมาณว่าเอาปืนมายิง ทีนี้ถ้ายิงไม่โดนไวรัสก็อาจจะทำให้เซลล์รอบข้างเสียหายบ้าง แต่มันไม่ได้เสียหายเยอะเท่ากับการปาระเบิดเข้าไป อันนี้จึงเป็นสิ่งที่จะบอกว่าความแตกต่างของอาหารที่เรากินเนี่ยมันทำให้เราตอบสนองมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปกับไวรัสที่มันบุกเข้ามาค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น omega หกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า leukotriene บี โฟร์ เจ้าตัวนี้นะคะจะดึงดูดภูมิต้านทานแก๊งกินตัวหนึ่งที่ชื่อว่า neutrophil ให้เข้ามาในปอด ทีนี้ไอ้เจ้า neutrophil เนี่ยมันสามารถทำให้เซลล์ปอดของเราเสียหายได้ผ่านกระบวนการที่มันกำจัดไวรัสค่ะ คือมันจะผลิตกรดออกมาฆ่าไวรัส ซึ่งมันจะเกิดอนุมูลอิสระเยอะมาก แล้วมันทำลายปอดของเราได้ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ไอ้เจ้าภูมิต้านทานแก๊งกินที่ชื่อว่า neutrophil ตรงนี้ยังปล่อยสารที่เหมือนกับตะข่ายออกมา เรียกว่า neutrophil extracellular trap ไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะจะสามารถทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเซลล์ของเรามี omega สามในสัดส่วนที่สวยเนี่ย มันจะไปสร้างอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า leukotriene บี ไฟว์ จะเป็นคนละตัวกันนะคะ เมื่อกี้มัน บี โฟร์ เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมัน บี ไฟว์ ทีเนี้ยไอ้เจ้า บี ไฟว์ เนี่ยทำงานคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้อะค่ะ แต่ว่ามันจะทำงานรุนแรงน้อยกว่าเดิมถึง สิบ เท่า เหมือนกับที่ญาดาบอกไปว่าเจ้า omega หก ที่เพิ่มการอักเสบเนี้ย มันจะตอบสนองด้วยการปาระเบิดใส่ไวรัสแต่ว่าถ้าเป็น omega สามที่ลดการอักเสบเนี่ย มันจะตอบสนองด้วยการยิงปืนนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเซลล์ของเราไม่ได้อุดมไปด้วย omega หกที่เพิ่มการอักเสบเนี่ย การตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมก็จะไม่รุนแรงค่ะ เมื่อการตอบสนองไม่รุนแรง เราก็จะสามารถลดปัจจัยการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ค่ะ